อยู่ไหนแมงอยู่ไหน ดูสิเนี่ยนะเคลียร์ดู อยู่ไหนครับ อยู่นี่ไหมนั่นน่ะอยู่ตรงรถหนูหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยแม่เห็นไปทางเนี้ย ฮะ อยู่ไหน นี่นี่เฮ้ย เฮ้ย ดูสินั่นน่ะ เร็วเอาไม้เพี้ยแมงเร็ว เอาไม้เพี้ยแมงเลย ไม้เพี้ยแมงนะ เห็นไหม ดูสินั่นน่ะ อยู่รถนั้นไหม อยู่รถนั้นไหม อยู่ไหมรถสีเหลืองน่ะ รถแมคโครน่ะ อยู่ไหมครับ อยู่ไหม เอาไม้เพี้ยแมงสิ เอาไม้เพี้ยแมงสิ เอา เอา เอาไม้เพี้ยแมงเร็ว มันอยู่นู่นเหรอ อยู่ไหน อยู่ไหน
ไหนลูกไปไหน
อ๋ออ๋อให้พ่ออุ้มดูแมงเหรอ
ไหน
พ่อเข้าแมวพุงหน่อย ไหน ไหนแมงอยู่ไหนบอกพ่อชี้เร็ว แมงอยู่ไหนครับ
ไหนแม่อยู่ไหน
แมงอยู่ไหนเมื่อกี้มันแม่เห็นไปไปตรงเนี้ยอยู่ไหนเอาไม้เพี้ยแมงเร็ว เอาไม้เพี้ยแมงเร็ว
ไปดูดิ
ไม้เพี้ยแมงเร็ว เออเพี้ยเลย เออ กดกด กด กดเลยไหม โอ้ย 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 อยู่นั่นไหม แมงอยู่นั่นเอ้ย แมงอยู่นั่นไหมลูก อยู่ไหมลูก อยู่ไหม ฮะ อยู่เอออยู่นั่นไหมลูก ไม่อยู่ไปแล้วมั้ง มันไปแล้วมั้งเดี๋ยวค่อยหาใหม่เนาะ เดี๋ยวค่อยหาใหม่ วิ่งไปนู่นแล้วมั้งน้องผอมมันวิ่งไปนู่นแล้วมั้งน่ะเฮ้ยนั่นน่ะ น่ะ นั่นน่ะ น่ะ น่ะอยู่พัดหนูเปล่าอยู่พัดหนูไหม อยู่พัดหนูไหม อยู่ในพัมพัดหนูไหมลูก อยู่ไหมครับ แม่อยู่ในพัมเพิร์สหนูไหมลูก ไปนู่นละมั้งนู่นน่ะ อยู่ไหน ฮะ อยู่ไหนอะ เห็นลูกโป่งอะ ลูกโป่ง ลูกโป่งที่ไปเซอร์ไพรส์ตาเหรอ <laughs> ลูกโป่งที่ไปเซอร์ไพรส์ตาเหรอลูก อุ้ย นี่ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ พร้อม วันนี้วันวาเลนไทน์มาหอมแม่ทีหอมแม่กอดแม่ทีหนึ่ง หอมแม่ก่อน เร็ว หอมแม่ก่อน วันวาเลนไทน์เร็ว วันนี้วันวาเลนไทน์ Happy Valentine Day หอมคุณแม่ก่อนเร็วมากอดก่อนกอดกอดหอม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 เร็วหอมจุ๊บก่อนทีนึงจุ๊บแม่ก่อนทีนึงเร็วเร็วจุ๊บจุ๊บเร็ว จุ๊บ เร็วหอมหอมก่อนหอมหอมหอม หอมแม่ก่อนเร็วอุ้ย เอาเร็วหอมแม่ก่อนเร็ว เร็วหอมก่อนจุ๊บก่อนเร็วหอมพร้อมเร็วหอมก่อนหอมนี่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 เร็วหอมแม่ก่อนเร็ว หอมก่อนเร็วหอมหอมหอม Valentine Day Valentine Day หอมหอมก่อนหอมแม่ก่อนเร็วหอมก่อนหอมหอมแม่ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น มาจุ๊บแม่ก่อนเร็วจุ๊บแม่ หอมก่อนหอมหอมแม่ก่อนเร็วหอมหอมก่อนหอม หอมกอดด้วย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 เร็วแม่ กอดด้วยกอดด้วยเร็ว กอดด้วยแม่เหนื่อย แม่เหนื่อยเร็ว กอดก่อนกอดก่อน กอดเร็วกอดกอด อือหืออือหือ อือหืออือหือ โอ้ชูโอ้ชู อือหือ โอ้ชู โอ้ชู โอ้ย กางเกงตัวนี้กลับประมาณสี่รอบแล้ววันนี้ อือหือ พับไปเสร็จสักที อือหือ นี่จะก็ จะชู กรีดทำไมลูก เป็นผู้หญิงเหรอ เป็นอีพร้อมเหรออีพร้อม เป็นอีพร้อมเหรอ อีหยังเนาะบัดทีนี้หึ อุ้ยอุ้ยโอ้โหอะไรวะนะอะไรวะอะไรวะ โอ้ย อะไรวะอะไรวะ โอ้ย โอ้โหห้าทุ่มแล้วยังไม่ได้ทำสีผมเลย คุณแม่ ยังไม่ได้ทำสีผมเลย ห้าทุ่มแล้ว ยังไม่ได้เฮ็ดสีผมเลย ไม่ได้เฮ็ดวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้อง ตื่นแต่เช้าเด้อนี่ ต้องตื่นแต่เช้า เพราะว่าพรุ่งนี้คุณพ่อเขาจะไม่ว่าง พรุ่งนี้คุณพ่อเขาจะไปทำงานแล้ว นะคะ คุณพ่อเขาเข้าบ่าย ก็มีเวลาช่วงเช้า ตั้งแต่เช้าจนถึง บ่ายโมง คุณพ่อก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไป ทำงานนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สิบห้า วันที่สิบห้านี้คุณแม่ต้องเคลียร์งาน ที่อยู่งานรีวิวอะไรเงี้ยในบ้านนะให้หมด เพราะวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดคุณแม่ต้อง ไปถ่ายงานข้างนอก นอกสถานที่ก็คือกทมนั่นเองนะคะ หอมก่อนหอมก่อนหอมแม่ก่อนไปได้นะ หอมแม่นี่นี่นี่ข้างนี้ข้างนี้ หอมข้างนี้กอดด้วยกอดด้วยกอดด้วยวาเลนไทน์อ๋อกอดด้วยกอดด้วยเร็วลูกกอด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 อุ้ยอุ้ยใครมาโอ้ย อุ้ย อืมใครมา
อะไรแม่ แม่รีบแม่พับให้หน่อย
ฮับป้า ฮับป้าอุ้ยแหงออกมา อันนี้ใส่เก๊ะ
No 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 มาพ่ออุ้ม
สามหาวแล้วเด้อทุกคน
พ่ออุ้ม พ่ออุ้ม แม่อ้วนหาย แม่
อ้วนหายไปไหนวะ อ้วนหายไปไหนวะ
แม่ในกล่องนี่อะไรอ่ะ อ๋อ
ของขวัญเปล่าพ่อ
ไม่ต้องขึ้นมา ลงไปเลยโอ้ โห
ไม่ใส่เสื้อให้ลูก เอาใส่
ไป
เกง
ไป
ใส่เกงนี้ อ่ะ
โอ้ยอย่า มาใส่กางเกงก่อนเร็วๆเดี๋ยวพ่อให้เล่นใส่กางเกงก่อนยกขา
เสื้อตัวไหน ใส่เสื้อตัวนี้ก็ได้อ่ะ อุ้ยมันเล็กไป
เดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะทางนี้
เอาใส่เสื้อตัวนี้ดีกว่า
โอ้โห
อ่ะเสื้อตัวนี้
โอ้ยร้อน นี่ตัวนี้สีขาวนี่
ไม่เอามันเล็กมันเล็ก
เราจะใส่ตอนไหนอะ
ไหนใส่ตอนกลางวัน อันนี้ต้องเอาแขวน โอ้ยแบต
ใส่เสื้อก่อนเร็วๆ
พร้อมบ๊ายบายคนดูก่อนเร็วแม่ปิดคลิปแล้วเพราะว่าแบตแม่จะหมดแล้วลูก แม่ปิดคลิปแล้วบอกว่าน้องพร้อมขอไปนอนก่อนนะครับ น้องพร้อมขอไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับกับทุกคนที่ติดตามน้องพร้อมครับอ้าว <laughs> แม่ไหนแล้วไม่ ไม่บ๊ายบายแล้ว โอเคคลิปนี้นะคะก็ คุณแม่ก็เอาไว้เอาถ่ายให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าแบตของคุณแม่จะหมดแล้วจ้า ก็สำหรับใครนะคะที่กดติดตามน้องนะคะที่เอ่อรักน้องเอ็นดูน้องก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม
ไปเลย
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ